สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้คุณครูจะมาสอนหน่วยที่สิบสี่มิตรประเทศไทยนะคะเรื่องที่ห้าสาธารณรัฐประชาชนจีน ของชั้นอนุบาลสองวันนี้สอนโดยคุณครูแฟงนะคะก่อนอื่นก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาคุณครูจะมีเพลงให้เด็กๆฟังก่อนนะคะมา ฟังกันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นเพลงเพราะเราเป็นเพื่อนกันนะคะ
บนโลกของเรานี้มีคนอีกมาก หน้าตาหลากหลายผิวพรรณต่างไป แต่ก็รักกันผูกพันสายใย ถึงเชื้อชาติใด ก็เป็นเพื่อนกัน อาหารทุกจานล้วนต่างกันไป รสชาตินั้นใสอร่อยทั้งนั้น เครื่องแต่งกายทุกชาติล้วนสำคัญ ส่งยิ้มสร้างสัมพันธ์รักกันยืนยาว บนโลกของเรานี้มีคนอีกมาก หน้าตาหลากหลายผิวพรรณต่างไป แต่ก็รักกันผูกพันสายใย ถึงเชื้อชาติใด ก็เป็นเพื่อนกัน อาหารทุกจานล้วนต่างกันไป รสชาตินั้นใสอร่อยทั้งนั้น เครื่องแต่งกายทุกชาติล้วนสำคัญ ส่งยิ้มสร้างสัมพันธ์รักกันยืนยาว
สำหรับเพลงนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะทีนี้ เราจะมาดู ธงชาติ สาธารณรัฐประชาชนจีนนะคะ อ่า มาดูกันเลย เป็นธงที่คนทั่วไปคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะคะจะเป็น ธงรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้างสองส่วน ยาวสามส่วนนะคะพื้นที่สีแดงจะหมายถึงสัญลักษณ์ของการปฏิวัติจีนที่มุมธงด้าน ต้นธงมีรูปดาวสีเหลืองห้าดวงนะคะ โดยเป็นดาวดวงใหญ่หนึ่งดวง ล้อมรอบด้วย ดาวดวงเล็กอีกสี่ดวง เรียงกันคล้ายกับสัญลักษณ์ของแผนที่ประเทศจีนนะคะ ซึ่งหมายถึงความเป็นหนึ่งเดียวกันของชาวจีนทั้งประเทศนะคะ อ่า ทีนี้มาดูสไลด์ถัดไปเลยค่ะ อ่า อันนี้จะเป็นแผนที่ของประเทศจีนนะคะ อ่า จีนมีพื้นที่ ที่มีขนาดใหญ่และก็มีประชากรมากเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะคะ อ่า มาดูถัดไปเลยค่ะ อ่า อันนี้จะเป็นชุดประจำชาตินะคะ ชุดประจำชาติ ของประเทศจีน คือชุดกี่เผานะคะ เป็นเครื่องแต่งกายสำหรับสตรีชาวจีน มีลักษณะเหมือนเสื้อ มีชาย เสื้อยาวปกคลุมท่อนขาขนาดพอดีตัว ด้านข้างก็จะมีตะเข็บผ่าเพื่อให้ก้าวขาได้สะดวกนะคะ ทีนี้มาดูเลย ถัดไป อันนี้ก็จะเป็นอาหารประจำชาติจีนนะคะ อ่า มาดูภาพซ้ายมือ อันนี้จะเป็นภาพ ติ่มซำ ซึ่งมีความหมายว่าถึงใจนะคะ อ่า ส่วนด้านขวามือเราก็จะเป็นเป็ดปักกิ่ง คืออาหารจีนเลิศรสที่มีประวัติศาสตร์ ยาวนาน และได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในเมนูประจำชาติจีนนะคะ อ่า มาดูสไลด์ถัดไปค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสัตว์ประจำชาตินะคะ สัตว์ประจำชาติของประเทศจีนคือแพนด้ายักษ์ ซึ่งเป็นหมีที่มีถิ่นกำเนิดในจีนตอนใต้ ตอนกลางมังกรจีน อ่า ทีนี้มาดูสไลด์ถัดไปค่ะ อันนี้ก็จะเป็นดอกไม้ประจำชาติของประเทศจีน ก็คือดอกโบตันนะคะ คือดอกไม้มงคลของจีน ดอกไม้แห่งความร่ำรวย และดอกไม้ประจำชาติของจีนนะคะ อ่า อันนี้มาดูกันเลย อันนี้ก็จะเป็นคำทักทายของประเทศจีน คำว่าหนีห่าวก็แปลว่าสวัสดีนะคะ อ่า คำนี้ คำทักทายนี้ อ่า คล้ายๆกับประเทศสิงคโปร์นะคะ มีการใช้ภาษาที่คล้ายคลึงกัน ถึงแม้จะอยู่ห่างกันมากนะคะ อ่า ทีนี้มาดูสไลด์ถัดไปเลยค่ะ
พาเด็กๆมารู้จักคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยอักษร
อ่า
M
อันนี้ก็จะเป็นคำศัพท์ของอักษรตัว เอ็ม นะคะ คุณครูจะเปิดให้เด็กๆฟัง เอ่อ เด็กๆตั้งใจฟังนะคะ
ค่ะ ให้เด็กๆออกเสียงตามด้วยนะคะ B Um mom แม่ M M App map แผนที่ M M and man ผู้ชาย เก่งมากเลยค่ะเด็กๆค่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ
อ่าสำหรับ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นคำศัพท์สอนตัว M นะคะ และทีนี้มาดู ใบงานกันเลยอ่าใบงานจะอยู่ในชุดเสริมทักษะเล่มที่หนึ่งหน้าหนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะคะ โจทย์ก็คือเด็กๆดูหมีแพนด้าที่มาจากเมืองจีนแล้วเขียนคำศัพท์อักษรตัว M และอ่านออกเสียงคำศัพท์นะคะ ใบงานหน้านี้ก็จะเกี่ยวกับคำศัพท์ ที่ครูให้ดูเมื่อกี้นะคะ อ่าอันนี้ก็ให้เด็กๆลงมือทำนะคะ อ่า สำหรับคนไหนที่ทำเสร็จแล้วมาดู ใบงานหน้าถัดไปเลยจะอยู่ในชุดบันทึกล่องรอยเล่มที่สองหน้าห้าสิบหกนะคะ โจทย์ก็คือเด็กๆเรียนรู้เรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับสาธารณรัฐประชาชนจีนแล้วขีดกากบาททับภาพที่เหมือนกับภาพแรกนะคะ ลงมือทำเลยค่ะ อ่า สำหรับวันนี้คุณครูก็จะมีการบ้านอยู่หนึ่งหน้า ก็จะอยู่ในชุดกิจกรรมสร้างสรรค์ในหน้าสี่สิบห้านะคะ โจทย์ โจทย์ชุดการบ้านวันนี้ก็คือเด็กๆตัดภาพตุ๊กตาเด็กชายเด็กหญิงและชุดประจำชาติของสาธารณรัฐประชาชนจีนแล้วนำมาเล่นบทบาทสมมุติร่วมกับเพื่อนๆนะคะ สำหรับการเรียนการสอนวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะเด็กๆอ่า อย่าลืมทำการบ้านกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ